สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้ผมเข้าดำเนินงานแก้ไขห้องน้ำมีกลิ่นนะเดี๋ยวเบื้องต้นนะฮะ ชักโครกของ American Standard ชิ้นเดียวนะฮะก็เป็นแบบเดือยเซรามิกลงพื้นนะเดี๋ยวจะพามาดูนะครับว่าปัญหาที่ทำให้มีกลิ่นเนี่ยเกิดจากอะไรนะแล้วก็แก้ไขยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอเคนะครับหลังจากเรารื้อโถชักโครกมาเป็นแบบเดือยเซรามิกลงพื้นนะแล้วก็มีตัว gasket ประเคนกันกลิ่นมาให้นะช่างติดตั้งนะใส่ประเคนกันกลิ่นถูกต้องทุกอย่างครบทุกอย่างนะแต่ว่าสาเหตุที่ทำให้มีกลิ่นเกิดจากอะไรเกิดจากนี่เห็นรูนี้ไหมฮะนี่คือเดือยเซรามิกนะ ก็คืออันเนี้ยเห็นไหม เดือยเซรามิกเนี่ยมันมาขี่อยู่ตรงนี้นี่คือการวางไม่ตรง center ท่อ4นิ้วนะก็คือซึ่งสิ่งที่ถูกต้องเนี่ยมันจะต้องวางให้ตรงแบบนี้แล้วก็ไอตัวความเหนียวของไอตัว gasket เนี่ยมันจะมาปิดเบ้าเดือยเซรามิกก็จะทำให้ไม่มีกลิ่นแต่สาเหตุที่ทำให้มีกลิ่นก็วางไม่ตรง นะวางอยู่แบบนี้เห็นไหมฮะพอวางไม่ตรงเสร็จเนี่ยฝั่งเนี้ยมันจะโล่งโล่งเสร็จกลิ่นแก๊สมันก็กระจายออกมานะแล้วก็นอกเหนือจากกลิ่นแล้วนะฮะถ้าวางไม่ตรงลักษณะแบบนี้ปัญหาที่จะเจอคือ ใช้งานนานๆปฏิกูลเป็นก้อนแข็งนู่นนี่นั่นเดือยเซรามิกมันมาขี่อยู่บนขอบหัวจะได้เห็นไหมขี่อยู่เนี่ยมันก็จะทำให้เกิดการอุดตันได้นะเดี๋ยวแนวทางการแก้ไขนะเราก็จะเคลียร์หน้างานออกให้หมดนะครับแล้วก็ทำการ เปลี่ยนชุดประเคนกันกลิ่นตัวใหม่นะแล้วก็วางชักโครกให้เดือยตัวเนี้ยมันตรง center นะก็จบนะครับ